ทำอะไรอ่ะ
เครียดเลยกู ไม่ใช่
ใส่เลย
เดี๋ยวเอามา
มันเป็นไส้ลาวาหรือเปล่า
ไส้เราอะ
ก็ไม่เทเข้าไปอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจุดเทียนก่อนเดี๋ยวละลาย ตอนกินค่อยทะเท
ไม่เหมือนมันให้มาเอามาให้จิ้มมั้งอันนั้น
เออมันไม่
ไม่ได้ถ่ายกับตาเลยอะเมื่อกี้เนี้ย
10
เท่าไหร่
อ่ะ10
มาถ่ายกับตาก่อน
ทำไมไม่กระจุก
กระจุกเดียวแหละมันเทคได้เละอยู่จุกเดียวป่าไปก่อน
อันนี้จะกินคนเดียว
ไอ้นี้มันเอาไปจิ้ม
อะไรกินคนเดียว
เค้กนี่ไง
เอออ่ะได้
อันนี้ก็จะไปจิ้มนมจิ้มอะไร
ว้าวละลายหมดแล้วว่ะ
บอสยืนตรงนั้นบอส
อ๋อไม่
อ๋อไม่ใช่เว้ย
เอ้ยขอด้วยขอว่าแฮปอ่ะ
แอมมาแอมคนมา
บอสนะบอส
งั้นมาเร็วบอสมา
มาเร็วมาเร็วลูกหนึ่ง
เร็ว
มาหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
ยืนดีๆดิ
อ่ะ
ยืนตูด
พร้อมยังพอจับ
กระดก
จุดไป
พอจับกับลูกหน่อยไหม
อยากกินแล้ว
เออกินเอาไว้ก่อนแต่ของมันก็จุดลมอะไรเงี้ยนะ
ถ้าจุดเองได้จุดได้จุดได้เออ
จะที่ไม่ลมไม่มาเลยพอจะจุดเทค
เออลมมาเลยแกล้งน้องแฮมนี่ว่ะ
มาบอสมา
เป่าเค้กกันก่อน
เร็วเป่าเค้กกัน
เดี๋ยวมาบอกว่าเดี๋ยว
มาเร็วมาเป่า
เดี๋ยววันเกิดบอสบ้างมาช่วยกันเป่า
เร็ว บอสมาเข้ากล้องตรงนี้แม่ยืนตรงนู้นแม่ยืนตรงนู้นโอเคบอสมาเร็ว
แม่ว่าเกิดบอสไม่เติมโรบัส
ได้เอามาเลยเดี๋ยวเทียนละลายแล้วอ่ะ
เร็วเร็วหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองวันนี้วันที่3 มกราคมเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องแฮมนะคะ
ชื่ออะไรชื่อจริงชื่ออะไรชื่อเด็กชายอะไร
เกตุวันนะครับ
อ๋อเกิดมาวันนี้ครบรอบกี่ปีลูก9 ปีใช่ไหมอ้าว9 ปีเดี๋ยวเราร้องเพลง Happy Birthday น้องแฮม3 รอบนะหนึ่งสองสาม
เกิดมาได้9 ปีแล้ว
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
บอสยืนตรงนี้
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อะไรนะบอสจะช่วยกันเป่าดิ
อ้าวขอให้น้องแอมเป็นคนดีคนเก่งคนฉลาดนะครับ ไม่ดื้อไม่อ้อนนะ
ปีนี้ขอให้น้องแฮมผอมไวๆนะคะ
หอมไหมตัวเนี้ยตัวอะไรชื่ออะไรเนี่ย
อ่ะขอ
เด็ก
อ่ะ
ไอ้นี่ชื่ออะไร
ขอพรยายก่อนขอพรยายก่อน
สม
ขอให้น้องแฮมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะลูกนะสติปัญญาดีโรคภัยไข้เจ็บจะมาก้ำกายเบียดเบียนนะลูกนะให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ
อ่าเอา
ให้มีความสุขนะเรียนเก่งๆนะ เออจ้าเออจะได้ผอมๆเรียน
อ่ะเดี๋ยวจะถ่ายรูปกับตานี่กัน
ไม่เอาออกได้ไหมมัน
ได้เดี๋ยวกอดตาทีนึง
เอาออกเลยดึงเลย
กอดตาทีนึงอ่ะกอดตาทีนึงหนึ่ง
แถมกอดด้วย
สองเยี่ยมเลยโอ้โหหนึ่งสองสามเหมือนกันเป๊ะเลยไปกอดยายกันไปกอดยายทีนึงก่อนไป กอดยายกอดยายเลยกอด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 แบบกอดยาย เออนั่นแหละหนึ่งสอง
บอส
หนึ่งสอง เดี๋ยวนะหนึ่งอ่ะหนึ่งสองสาม ยายสีแซงมากเลย
เดี๋ยว
อันนั้นเดี๋ยวนั้น เอามาอ่ะยายอันนึงโอ้สวยว่ะเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามเยี่ยม
เอาดึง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 เค้กดึงเทียนดึงเทียน
กับแม่หน่อยกับแม่หน่อย พี่ตักมามอสมาเนี่ยอ่ะนี่อ่ะนี่เขากล้องนี่
ถ่ายให้มา
เดี๋ยวอันนึง อันนี้อ่ะ
บอสเข้าไปใกล้ๆดิลูก
บอสมาใกล้ๆดิ
ตอนมีเทียนไม่จุดอ่ะไอ้ตอนมีเทียน
บอส
เอาไม่ต้องหรอกไม่ต้องไม่ต้อง
มันละลาย
หนึ่งสอง
ไม่มีแสงเทียนมันก็ดูยังไงอะ
อ่ะแอมอ่ะ ถ่ายหน่อยถ่ายกล้องนี้หน่อยเดี๋ยวนะ อ่ะเนี่ยบอสกำลังรออ่ะดีดี
หนึ่งสอง
แม่ไปด้วยแม่เข้าไป
เดี๋ยวได้ให้เขาจะได้
หนึ่งสองสามอ้าว
อ่ะแม่มาแม่มาเนี่ย
เขาให้มีเทียนหน่อย
ถ่ายแอมเดี๋ยวก็ได้พ่อถ่าย
ให้มีเทียนสักอันนึง
บอยยัง
พอเลยนั่นแม่
บอยยังไม่ได้เป่าเลย
อันนั้น เห็นไหม
ไม่เห็นมันมืดเนอะเอ้ยมันสว่าง
สองสาม แอมไปแอมไป เห็นไหมนี่
แล้วไงอ่ะ
หนึ่งสองสามอ้าวถ่ายแจ็ค หนึ่งสองสามอ้าวไม่มีก็ถ่ายอ้าวพอ
ตลกอ่ะ
ตอนนั้นวิดีโอไง
ตัดตัดตัด
อ่ะตัดพ่อถ่ายรูปตอนตัดมา
ดึง
อ่ะพี่แอมดึงกัน
ดึงเทียนดิลูก
อ่ะดึงลองบอสช่วยกันดึงช่วยกันดึงลูกวางวางวาง
มันไม่ร้อนแล้ว
ไม่ร้อนแล้ววาง
ให้บอสหน่อยอะ แม่ฝาให้บอสหน่อยอะ
ซ้อมผ่ามันเยอะแล้วนี่น้องแอมเราอ่ะ
เออกลางๆเออนั่นเนี่ย ชิ้นเล็กๆหน่อย เออ
เปิดไส้ลาวาให้น้าแอมดูดิให้น้าแอมดูดิ
ใส่ลาวาเหรอแม่
แอมแอมยิ้มกันนะแอม
ตักมาให้น้ามา
มันตัก
เอาชิ้นนี้ชิ้นเล็กๆของน้าชิ้นนิดเดียวพอ
แต่มันเละอ่ะ
เออแหละมา มา
เละแล้วโห
ว่าแล้ว
แอมทำไม่ได้
เปิดให้น้าแอมดูนี่
เห็นไหมมันไม่มีอ่ะ
ไม่มันไอ้นี่ไงมันแช่เย็นไว้
ฉันต้องการ
เล็กยายไม่รู้หายไปไหน
เค้กลาวา
นี่ป่ะแล้วก็อย่างนี้ป่ะ
นมอร่อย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 สายบอลเนี่ย
กินมือเลยลูก
ช้อนนี่ไง
มือหรือช้อนบอส
นมอร่อย
เดี๋ยวก็เตะสายก็แฮม
ฮะ
แฮมจะเดินเตะสาย
ให้ยาย
เอาโน้นเอาโน้นจะให้โน้นก็โน้นเลยว่าได้ถ่าย
เออว่ะเออว่ะ
ภาพอ้อนกินมาตั้งเช้ามืดอะเค้ก
สงสารหย่องหย่องมองให้หย่องชิมหน่อยนะ
เดี๋ยวไปให้แอนด้วยนะ
เราก็ถ่าย
แม่ให้พี่จ่าถ่ายนะเนี่ย
ไม่เป็นไรอ่ะ
ยังไงอะฮะ มาไงอะ
กล้องวิดีโอตัวนั้นก็
ของแฮมน่าจะขมมากเลยแม่
ให้พี่จักถ่ายแอมมาตรงนี้มา
แม่ดูนี่ของแฮมน่าจะขมมาก
กูอันนี้
ขอให้ได้คืนมาอีกเป็นพันเท่าใช่ไหม
1 2 3
อันนี้อ่ะ
เอาหนูนี่
เดี๋ยวเงินเดี๋ยวให้อีกทางหนึ่งไม่ได้เหรอเอานี่ก่อน
1 2 3
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งยังไม่ครบแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งยังไม่ครบอันนี้ของแม่นะ
ของกูรวม
เงินเดือนแม่
ของกูรวมของกูรวม
โอเคอ่ะ
ขอให้มีความสุขความเจริญเจริญรุ่งเรืองกันยิ่ง
โชคดีปีใหม่ทุกคนค้าขายร่ำรวยอ่ะอนาคตก้าวไกล
ค้างภาพค้างแป๊บหนึ่ง
คำว่าอดอยากยากจนจะเจอจะเจอจะเจอกันขอให้มีกินมีใช้ไม่ขาดสายจะได้คล่องตัว
ร่ำรวยกันทุกคน
ร่ำรวยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะทุกคน
เรียบร้อยเอาบอกมือกล้องหน่อยบอกมือกล้องหน่อยปีใหม่สวัสดีปีใหม่ทุกคนโชคดีมีสุขกันนะครับ
65 ปีเสือนะคะขอให้
ปลอดภัย
เฮงเฮงร่ำรวย เราและทุกๆคน
ที่กำลังเป็นอยู่โรคโควิดขอให้ปลอดภัยกันทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
จบคลิปจบคลิป